มีความเจริญงอกงาม นั่นแหละ มันเป็นลักษณะของคำว่า ประเพณีวัฒนธรรม ก็คือการ ที่เราได้จัดสร้างจัดทำประเพณีนี้ขึ้นมาเพื่อความเจริญงอกงาม ในทางวัฒนธรรม ให้มันมี เขาเรียกว่าให้มีคงอยู่คู่กับ สังคมไทย เพื่อเป็นการ ปลูกฝังความรักความสามัคคีให้ในหมู่คณะ เป็นเพียงแค่นั้นแหละคุณโยม นะในหลักสาระสำคัญ นะ แล้วก็เป็นการทำบุญ ให้กับตัวเองเพื่อเป็นการสละทาน ก็เรียกว่าสละเวลา ทั้งร่างกายทั้ง เรื่องทุนทรัพย์ ในการเป็นเจ้าภาพกฐิน นะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียกว่าเป็นการทำบุญด้วยกายวาจาใจ นะนั่นแหละคุณโยม ก็สำหรับพรุ่งนี้ก็เป็นบุญใหญ่ เขาเรียกว่าฮีต12ข้อง14เป็นบุญประเพณีของเดือน12ก็คือ วันลอยกระทงก็คือเป็น วันบางที่เขาก็จะมีเขาก็เรียกว่า เป็นวันเพ็งเพ็งก็คือวันเพ็ญเนี่ยแหละวันเพ็ง วันเพ็ง การ ประเพณีการจุด เขาเรียกว่า จุดโคมไฟ จุดโคมประดับ แล้วแต่ว่า เขาเรียกว่าแล้วแต่ว่าจะ มีแต่ละ ภาคจะทำยังไง ตามความเชื่อเพื่อเป็นการ พุทธเป็นเขาเรียกว่าเป็นพุทธบูชาแล้วก็เป็นการสะเดาะ เคราะห์ให้กับสำหรับตัวเอง ปล่อยลอยความทุกข์ความโศก ไปกับสายน้ำ ไปกับ อากาศเหมือนกับการปล่อย โคมลอยนะ อย่างนั้นแหละคุณโยมเหมือนกับการปล่อยโคมลอย นะ จริงๆแล้วสาระสำคัญก็คือ เป็นการ สร้าง วัฒนธรรมประเพณีขึ้นมาเพื่อความเจริญงอกงามและความรักความสามัคคี นะ นั่นแหละให้คงอยู่ นะ แล้วก็บุญลอยกระทงเนี่ย ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการน้อมขอขมา พระแม่คงคาก็คือน้ำ แม่น้ำลำคลองที่ ให้ คุณประโยชน์ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง น้ำอุปโภคบริโภคเป็น หนทางสัญจรเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางสมัยก่อนนะคุณโยม นั่นแหละแต่ก่อนการสัญจรที่สะดวกสบายที่สุดคือ การสัญจรทางน้ำโดยใช้เรือ ไม่ว่าจะเป็นเรือแบบ ยุคเก่าๆอย่างที่เราเคยเห็นใช่ไหมเรือสำเภาเรือ ยีโปง แล้วก็เรือ เขาเรียกว่ามีทุกขนาดแบบว่าตามที่เราเคยเรียนศึกษามา มีแม้กระทั่งเรือใช้คนถีบ เรือคนพาย นะ เรือใบ นะ คือชักรอกใช้กับแรงลมในการเดินทาง นะ นั่นแหละคุณโยม เป็นลักษณะของความคิดดัดแปลงของมนุษย์เพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราได้จัดสร้างขึ้นนี่ ในบุญประเพณีแต่ละที ทำแต่ละที สรุปแล้วมันก็คือเรื่องความรักความสามัคคีนะ เพื่อให้มวลมนุษยชาติก็คือพวกเราสามารถคงอยู่ได้ มีลูกมีหลานสืบเผ่าพันธุ์มนุษย์สืบต่อไป ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคุณโยมนะ แล้วก็เป็นแนวทางสอนให้ลูกให้หลานได้ ก็เรียกว่ารู้จักการสละทาน การทำบุญนะ นั่นแหละ เป็นการน้อมนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติ ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราไม่ไปปฏิบัติ ความรู้นั้นก็ไม่มีค่า ไม่มีประโยชน์อะไรนะ จริงๆนะคุณโยม รู้หลาย รู้หลายแต่เจ้าของบ่ปฏิบัติ บ่เฮ็ดก็คือเก่านะ มันมีปริยัติ มันก็ต้องมีปฏิบัติ